เดี๋ยวเราจะมา unbox นาฬิการุ่นนี้กันครับ Coros Pace 2 นี่เป็นนาฬิกาที่แบบเรียกว่าคุ้มค่าที่สุดเลยของการเริ่มต้นวิ่งด้วยราคา 6,900 บาทแม่งโคตรถูกเลย แล้วก็เรียกว่าฟังก์ชันวิ่งครบอะแล้วก็การันตีโดยคิปโชเก้นี่ใช้รุ่นนี้ด้วยนะ Coros Pace 2 ใช้ในการวิ่งนะครับ นี่เดี๋ยวจะมา unbox พร้อมกันนี่ผมแกะกล่องออกมาแล้ว ตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน Coros เปิดกล่องออกมานี่ อันนี้เป็นอะไรครับ นี่มีสติกเกอร์ด้วย แล้วก็สติกเกอร์ Coros อันแบบนี้ ตัวรายละเอียดเรื่องของการ support Product Manual อ๋อ ก็คือสแกนตรงนี้ก็เป็น Product Manual แล้วก็ Product Safety Warranty Policy นะครับ ตรงนี้ ก็คือ Manual ต้องสแกนแล้วก็เข้าไปอ่านหน้าเว็บ มีอะไรนี่การ์ดเป็นการ์ดนะครับ แล้วก็ Coros Explore Perfection อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนเริ่มการเริ่มใช้งานเริ่มต้นนะครับ นี่แล้วก็เป็นตัวเรือนตรงนี้นะครับ เราจะมาเปิดพร้อมๆกันเลยสำหรับ Coros Pace 2 อันนี้เป็นสีใหม่นะออกม่วงอมเทา สวยดีนะ สวยดี แล้วก็ตัวยางนะครับ เป็นแบบซิลิโคนสบายผิวนะ แล้วก็นุ่มดี เราจะมาเปิดกัน กดปุ่มนี้นะครับ เพื่อเปิดไงได้ไหมได้แล้ว กดค้างไว้มันก็จะติดแล้วโอเค มา แล้วก็เลือกภาษา เลือกภาษา English นะครับ ก็มีภาษาให้เลือก แล้วก็หมุนเลือกจากตรงนี้ได้ ตึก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 อันนี้จะเป็นตัวเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอ่ะเป็นตัว scroll เลือกภาษาเป็นเอาเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน ผมชอบเป็นภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาไทยแบบเมนูอะไรพวกนี้มันดูแบบแปลแปลกๆอ่ะชอบภาษาอังกฤษชินกับภาษาอังกฤษมากกว่า โอเค scan with the Coros app อ๋อ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้สแกน QR code ตรงนี้กับ Coros app นะครับ เพื่อจับคู่มือถือ เปิด Coros app ผมโหลดมาไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สแกน device โอเค สแกนปุ๊บมันก็จะจับคู่เลย ระหว่างรอเนี่ยเขาก็จะมีคำแนะนำในการใช้งานเบื้องต้นตรงนี้นะครับ ว่าเราจะต้อง scroll ขึ้น scroll ลงเรื่องการใช้งาน โอเค จับคู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นาน กด next นะครับ แล้วก็เขาก็จะมีให้เลือกนะครับ setting Coros Pace to add your preferred fitness tracker จะให้เป็นแบบสำหรับเป็นตัว fitness tracker ไหมก็ sure นะครับ กด sure ไป choose your hand ก็เป็นด้านซ้ายนะผมถนัดด้านซ้าย Choose the button location ก็อยู่ทางด้านขวานะครับ นี่อันนี้อยู่ทางด้านขวา Next Set your daily goals 500 cal นะครับ And exercise time goals based on your training อันนี้ก็จะนับแคลตอนที่เราเดินตอนที่เราทำกิจกรรมนะครับ ก็จะเอา 500 แคลไป Exercise time นะครับวันละ 30 นาทีnext ไปก่อนนะครับ Set your sleep schedule นะครับ เพื่อที่จะให้มัน track นาฬิกาในกรณีที่เราให้ track ข้อมือนะครับ ตอนที่เรานอนก็4ทุ่มผมนอน4ทุ่ม Set your heart rate zone ให้เซตเลยไหมนะครับผมเซตเลยก็ได้ ผม resting heart rate ผมอยู่ที่ประมาณ 53 ก็เลือก 53 นะครับ Max heart rate ผมอยู่ที่ 100 187 ประมาณนี้นะครับเขาก็จะคำนวณโซนมาให้เลยนะครับ ว่าเราอยู่โซนไหนจากที่เราว่าโซนแบบโซน 2 75-84%นะครับ อยู่ที่ heart rate เท่าไหร่ threshold อยู่ที่เท่าไหร่ threshold ก็อยู่ที่ 85%ถึง 88%นะครับ แล้วก็พอเลย threshold ไปก็เป็น anaerobic endurance นะครับนี่เราก็เลือกไปเลย Next by notification นะครับ text ก็จะขึ้นเตือนให้แจ้งเตือนไอตัวประเภทไหนบ้างนะครับ ก็เอาตามนี้ไปก่อน next นะครับ Set up complete เรียบร้อย time to explore เรียบร้อยแล้วนะครับ New firmware อัปเดตไหมกดอัปเดตไปก่อนนะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้จริงๆเขาเรียกว่าเม็ดมะยมอ่ะอยู่ในหน้าหลักใช่ไหมครับ แล้วก็หมุนขึ้นหมุนลงได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นการบอกพวก report ต่างๆนะครับพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก แล้วก็อันนี้ก็คืออะไรอะ temperature เหรอ temperature body temperature เหรอไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีstat ต่างๆนะครับ อะไรบ้างอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นระดับความชันที่เราขึ้นนะครับ เป็น track มาเป็นคากราฟพอตมาเป็นกราฟนะครับ บางทีเดินขึ้นบันไดมันก็จะขึ้นขึ้นด้านบนอะไรเงี้ยเป็นกราฟขึ้นขึ้นลงลงอันนี้เป็น report ของกราฟ heart rate ที่เราใส่อยู่ย้อนหลังไป 6 ชั่วโมงนะครับ แคลนะครับ อันนี้3แคลอันนี้ผมเพิ่งใส่ไปมันก็คำนวณได้3แคลนะครับ วันนี้ยังไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเลยนะครับ มันก็ยังเป็น0 0ตรงนี้บันไดในการไต่step ขึ้นไปทั้งหมดกี่ชั้นอะไรเงี้ยก้าวเดินไปทั้งหมดกี่ก้าวนะครับ Recovery Fatigue ก็คือความเหนื่อยล้าของกล้ามเนื้อหลังจากที่เราออกกำลังกาย มันก็คำนวณเป็นค่าให้ได้นะครับ Running performance นะครับ แล้วก็ถ้ากรณีที่จะวิ่งก็กดตรงนี้ตรงกลางเข้าไป ก็จะมีหมวดกิจกรรมต่างๆ ให้เลือก run indoor run track bike pool swim เยอะแยะมากมาย มีโหมดไตรให้ด้วยนะครับนี่ GPS cardio gym cardio เออโอ้มีเยอะเลย history system ประมาณนี้นะครับ กด back เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Pace 2 นะครับ ก็เป็นนาฬิกาที่เรียกว่าคุ้มค่าสำหรับการเอาวิ่งตามชื่อเลยนะครับ ก็สำหรับวิ่งโดยเฉพาะเลยค่า stat การวิ่งพื้นฐานเบื้องต้น pace เรื่องของการจับ GPS นะครับ เรื่องของโหมด Ultra Track นะครับ หรือทาง Coros เขาเรียกว่า Ultra Max นะครับ ก็วิ่งได้ระยะเวลานานขึ้นนะครับในโหมดนี้นะครับ60 ชั่วโมงนะครับ 60 ชั่วโมงในโหมด Ultra Max นะครับ แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ปุ่มก็มีแค่ 2 ปุ่มเองนะครับ ปุ่ม scroll กับปุ่มตรงนี้นะครับ นี่ตัวด้านหลัง ตัว heart rate sensor นะครับ เรียกว่า Coros Pace 2 เป็นนาฬิกาวิ่งที่คุ้มค่ามากๆนะครับ ก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดสินค้ากันได้นะครับ ตอนนี้นะปัจจุบันนะที่Runnercartยังไม่ได้มีจำหน่ายนะครับ แต่ว่าในอนาคตน่าจะมีนะครับ ถ้าเกิดว่ามีแล้วนะครับ ก็ลองดูที่ description ด้านล่างของคลิปนี้นะครับโอเค นี่ก็คือ unbox นะครับของ Coros Pace 2 นะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นตัวจริงกันพร้อมๆกับผมเลยนี่